พลอยนี่แฟนแล้วนะ
สวัสดีครับ
เจ้าชู้หรือเปล่าอ่ะ
แค่พูดเล่นเดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนนะคะ แกฉันฝากด้วยนะ
นี่วันเกิดแฟนเธอฉันซื้อลิปสติก skincare ลาแมกระเป๋า Hermès ให้อย่าซื้อซ้ำกันล่ะ
พอดีว่าคืนนี้ต้องบินไปอเมริกาครับ กลับมาค่อยให้ของขวัญก็ได้ครับ
เอาเหรอทำไมไม่รับอ่ะ
พอดีว่าแบบผมกลัวว่าเจ้านายอ่ะตามผมไปทำโอทีอะครับ
จริงเหรอคืนนี้เหมือนจะไม่ได้ไปคุยงานที่อเมริกาแล้วสินะบอสสามงั้นเหรอตัวสำรองเยอะจริงๆเลย
เธอรู้แล้วไงอ่ะยังไงเพื่อนเธอก็ไม่เชื่อเธอหรอก
อ้าวคุยอะไรกันน่ะ
มันเป็นคนเจ้าชู้
เห็นเพื่อนตัวเองได้ดีได้ฉางั้นเหรอ เธอคบคนแบบไหนเนี่ย ถ้าเธอเชื่อใจฉันอ่ะ เธอต้องไปกับฉัน
เดี๋ยว เอาฉันก่อน
นี่แหละสมควรที่จะเป็นเพื่อนฉัน
We got problems, but I need you.